วันนี้เริ่มปฏิบัติการครับฟ้าสางที่ป่าแปครับ นี่เดินผ่านเส้นทางก็จะมีลำห้วย ก็โดนยิงขู่แล้วครับตอนนี้ครับ เราจะเดินทางเท้าไกลหน่อยครับ เวลาเช้าของ วันนี้ครับ สำหรับพ่อค้ายาที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็มีอาวุธปืนกันนะครับต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมยิง cover ครับ
ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน เอาก่อนลุกก่อนลุกก่อน
จับ นิ่งๆ
จอกไหม
นี่ยังตกติ๊กฮะอันเนี้ย
นี่ยาบ้าถึง100กันเนี่ยน้อง
มาถึงครับ
มาถึงอ่ะโอเค
มาถึงครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูบ้าง
เข้าไปดู
น่าจะดูมีนัก
มาถึงครับ
ไปเดี๋ยวเข้าบ้าน
มามีแล้ว
นี่นะโอ้นะโอ้มาโอ้มานะโอ้มาไป รถ
บ้าน วันนี้ยังการอยู่อ่ะ แบ่งบ้านป้าพลอยอ่ะ แบ่งบ้านป้าพลอย เออ แบ่งเรามาเตะที่บ้านเขาอ่ะ เออ
ที่ถามยังบอก
ผมบอกแล้วครับ
นะ นี่ก็มีหัวหน้า
มียาบ้าอยู่
ห้องไหนไม่มา
อ๋ออันนี้มาตัวมาเอามาตรวจแต่นั่นนะ
อันนี้เนี่ยกันด้วยกันเหรอ
ดับเครื่องกัน
ไปไหนได้ แล้วตัวไปยังกันไหนมา
ผมก็สวนนะครับ
ฮะ
มาส่งเหรอ
เด็ก
ละอ่อนมัน
ส่งคอเลยเหรอ
ผมพูดนะครับ
เจอเพิ่มอีกแล้ว
โอ้
โทรหากำลังเนี่ย
ไม่ใช่ผม โทรหาว่าจะให้ไป
ทำไมครับ
ไปต่อให้ผมได้ครับผมจะไปยาการ
ตัวเดียวตัวเดียวนี่หรอ
ผมนี้ทำมาได้
มียังอันมียัง
ผมจะไปยาการหุ่นยังหน้าก็นำเลยนะ ตัวเนี้ยเห็นได้ครับ
มีอยู่ก้าที่บ้านอ่ะ
แม่ถึง100อยู่
มาถึง แม่ถึง
สาว นี่ไปส่ง
อย่างก็ไอ้ตัว
โคตรครับ
พอเดี๋ยวไปดูบ้านหมดบ้านนี้เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะต้องไป
แยกส่งกำสามเนี่ยมันต้องสามคนอ่ะมันจะส่งเนี่ย
นี่ผมรู้เรื่องนะครับนี่ที่โทรหานี่ละอ่อนที่ รู้ด้วยผมเนาะ
แล้ว
ว่า
เจ็บน้องเปิดโทรศัพท์ถึงที่โทรหา
ว่าผมนะครับ ครับจะเพิ่มมันออกเนี่ย จะไปอัน เนี่ยย้ายกล้องที่บ้าน
ไปขึ้นรถ
ที่ตามเนี่ย
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขา บางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวเหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ